สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนการตอนกิ่งผักหวานนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราต้องเลือกกิ่งนะครับ กิ่งที่มันได้ขนาดนะครับ ใหญ่นะครับ ใหญ่ประมาณเท่านิ้วโป้นะครับ หรือใหญ่กว่า หรือเล็กประมาณนิ้วชี้เนี่ยครับ ไม่เกินนี้ครับ เล็กสุด แล้วก็ทำการดูนะครับ ตรงไหนที่มันมีรูปลักษณ์ที่สวยงามนะครับ แบบนี้นะครับก็คือความความสูงนะครับ จากจากจุดนี้นะครับ ที่เราจะตัดอีกหนึ่งกิ่งครับ ลงมานะครับ ประมาณสามสิบเซนนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ มีความสวยนะครับ ยาวใหญ่เนี่ยเหมาะต่อการต้องการของลูกค้านะครับ แล้วก็ทำการกั่นนะครับ ผมทำคนเดียวนะครับ ใช้มือเดียวทำกั่นนะครับ รอบ มีดจะต้องเป็นมีดที่คมพอสมควรนะครับ จากตรงนี้นะครับ จากกั่นแรกนะครับ ที่เราทำเป็นกั่นข้างล่างนะครับ <coughs> เอาขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งข้อมือนะครับ ประมาณนี้ครับ กะเอาเลยนะครับ ง่ายๆครับ กั่นอีกรอบสองนะครับ กั่นเสร็จนะครับทำการปอกเปลือกนะครับ ผักหวานถ้ากิ่งใหญ่จะเปลือกหนาหน่อยนะครับ อ่าปอกเปลือกเสร็จปุ๊บจะเห็นในรูปแบบนี้นะครับ กล้องไม่ชัด โอเคไหมครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ปอกไปรอบๆนะครับ เอาให้รอบครับปอกไปเรื่อยๆนะครับ ปอกเปลือกออกให้หมดนะครับ ให้รอบส่วนที่เรากั่นไว้แล้วนะครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้วครับ รอบแล้วครับ เอาเปลือกออกให้หมด เสร็จแล้วนะครับ รอบแล้วครับ ก็ทำการขูดนะครับ ขูดเอาเนื้อเยื่อออกนะครับ เพื่อไม่ให้มีการสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาทดแทนนะครับ แต่มันจะมีความชื้นอยู่ที่ขุยมะพร้าวเรานะครับ และความชื้นตรงนี้จะเป็นตัวทำให้เกิดรากนะครับ ถ้าเกิดมันได้ความชื้นจากเนื้อเยื่อที่เหลือ มันก็จะไม่เกิดรากครับ ถามว่ามันจะไม่ตายหรอ ไม่ตายนะครับ เพราะว่า เอ่อ เส้นน้ำน้ำเลี้ยงอยู่ข้างในนะครับ อันนี้แค่เนื้อเยื่อสารอาหารครับ โอเคครับ ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ถ้าได้ถ้าได้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ ผมปุ้มบเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้ว่างๆนะครับ ก็เลยเข้ามาที่ฟาร์มเห็ดมาตอนกิ่งผักหวาน รับตามออเดอร์ลูกค้ามานะครับ นี่คือกิ่งผักหวานที่ตอนนะครับ ขนาดกิ่งใหญ่นะครับ นี่นะครับ กิ่งตอนนะครับถ้าท่านใดสนใจผักหวานกิ่งตอนสายพันธุ์ยอดทองนะครับ นี่ครับขนาดกิ่งใหญ่อยู่นะครับ ผมไม่ได้ตอนกิ่งเล็กนะครับความสูงของกิ่งนะครับ ดูกันเอาเองนะครับ จากตรงนี้นะครับที่เราจะตัดยาวขึ้นมานี่นะครับ ประมาณไม่ต่ำกว่าสามสิบเซนนะครับต่อกิ่งนะครับ ท่านใดสนใจนะครับกิ่งผักหวานกิ่งตอนนะครับเลี้ยงง่ายนะครับปลูกง่ายโตไวครับเก็บผลผลิตไวนะครับ ก็คือก่อนที่ท่านจะซื้อกิ่งตอนไปนะครับท่านต้องเตรียม หนึ่งก็คือระบบน้ำนะครับเป็นหัวสปริงเกอร์นะครับ ระยะห่างของน้ำนะครับสองคูณสองเมตรนะครับ ต่อแปลงนะครับก็คือสองคูณสอง เลยนะครับแล้วก็ต้นไม้พี่เลี้ยงนะครับผมเลือกเป็นต้น ตะกบยักษ์กับมะขามเทศนะครับ ระยะห่างของต้นนะครับปีแรกให้ปลูกอยู่ที่ สี่คูณสี่เมตรนะครับ ปีแรกนะครับสี่คูณสี่เมตรปีที่สองค่อยตัดออกนะครับให้เหลือแปดคูณแปดนะครับ มันจะเป็นร่มเงาที่ดีครับ นี่ครับผักหวานสายพันธุ์ปอเจริญทรัพย์นะครับ ยอดสวยยอดงามนะครับดูยอดครับ ใหญ่อวบหวานกรอบนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อทัก inbox มาเลยนะครับขนาดกิ่งครับไม่ได้เล็กนะครับใหญ่เลยครับ ขอบคุณครับมะพร้าวครับที่เราแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะครับยัดใส่ถุง ไม่ไม่ต้องแน่นมากรัดด้วยหนังยางนะครับและกรีด ตรงกลางนะครับ ขยายออก อย่างนี้ครับ ออกให้พอดีนะครับ ให้พอดีแผลนะครับ แล้วก็ รัดนะครับ เอาให้แน่นนะครับ เทคนิคนะครับ ยางรถนะครับ จะได้ไม่เจ็บมือครับเวลาดึงมันจะแน่น รัดสองชั้นครับ จัดให้สวยๆครับพอดีพอดี ไม่ต้องสูงมากต่ำมาก นี่ครับเสร็จแล้วครับ